สวัสดีครับผมกลับมาสู่เกม Seven Guardians กันอีกครั้งหนึ่งนะครับใน part นี้ในรอบที่นี้นะครับผมรอบนี้ เราจะมากดเลือกตรงนี้ครับผมนี่เลยนะครับนี่ ชิ้นส่วนนะครับใบเลือกชิ้นส่วนพร้อมกับ ชิ้นส่วนที่เราไม่ได้ซื้อมานานแล้วนะครับ <laughs> กล่องชิ้นส่วน Silver Wing ที่กักตุนเอาไว้นั่นเอง ซึ่งเดี๋ยวนี้ไม่มีขายแล้วนะครับ ก็รับเคราะห์กันไปนะครับ เก่าครับรอบสุดท้ายครับโละมันทิ้งให้หมดเลยครับช่วงนี้เราจะมีการสุ่มได้ของอันนี้ครับผมกองชิ้นส่วนของเผ่าลูซาก้านั่นเอง ไม่เป็นไร ชิ้นส่วนลูซาก้าก็ช่างเถอะเอาอย่างนี้ดีกว่า เอาว่าลุยกันเลยครับผมแล้วก็จะมาเปิดตรงนี้ครับผมพวก นี่ครับผมใบพวกหินเรียกทั้งหลายแหล่นะครับพวกหินเรียก จะวิเคราะห์กันง่ายๆนะครับหินเรียกแบบตรงนี้ครับผมแบบที่เป็นสามเหลี่ยมตรงแบบเขาเรียกว่าอะไรนะ เขาเรียกว่ามุมฉากมุมอะไรสักอย่างนะเนาะลืมแล้ว <laughs> ไอ้ตัวนี้นะครับจะได้เปอร์เซ็นต์ที่จะได้ตัวดีๆน้อยมากนะครับก็คือส่วนใหญ่จะเป็นขยะหมดเลยนะครับ ซึ่งโอกาสได้ไม่ค่อยมากเท่าไหร่เท่ากับตัวสี่เหลี่ยมนะครับตัวที่เป็นสี่เหลี่ยมนะครับจะเป็น3ดาว2ดาวหรือ1ดาวหรือว่า4ดาว5ดาวก็ได้ตัวดีๆแน่นอนนะครับตัวนี้คืออย่างน้อยๆมันก็ได้ตัวที่ก็ถือว่าใช้ได้บางที หรือไม่มันก็จะมีตัวแบบ4ดาวแท้5ดาวแท้ไปเลยอะไรเงี้ยครับผม คือตัวนี้ เขาเรียกจะเรียกยังไงดีวะ เรียกว่าประมาณเปอร์เซ็นต์สูงกว่าตัวไอ้ตัวเล็กๆตรงเนี้ยกลมๆน้อยๆเนี่ยไอ้ตรงเนี้ยครับผม ส่วนอันนี้ผมไม่มั่นใจนะน่าจะเลือกได้เฉพาะ4ดาวอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าเป็น อาจจะไม่ได้4ดาวแท้หรอก ไอ้รูปหมัดเนี่ยครับเป็นโกเลมนะมันบอกว่าเฉพาะเผ่าโกเลม โอเคคราวนี้ผมจะขอเอาโละของเก่าทิ้งก่อนเนาะอย่างเช่น กล่องชิ้นส่วน4ดาวนี่เองครับผมเริ่มจาก Silver Wing กันเลยนะครับ2กล่องรวดครับผม Silver Wing ได้5นะครับได้อะไรอีกได้5อีกแล้วนะครับ คราวนี้มา Silver Wing Defender ครับผม Defender เมื่อกี้ดูไปแล้ว40 20นะครับแล้วก็มา5นะครับผม แล้วก็ Silver Wing Golem นะครับ Golem โอเคน่าสนใจมาก ปึ๊บ40นะครับผม40มาด้วยนะครับ40มานี่สวยงามมากเลย ไอ้นี่ครับผมอุตส่าห์กักตุนซื้อไว้เยอะมากเลยครับผมDragon Warrior นะครับได้มาแล้วด้วยนะครับตอนนี้ เก็บไว้เรื่อยครับเก็บไว้เรื่อยครับเผื่อได้อีกรอบหนึ่ง เอามา Evo ก็ได้นะครับตัวนี้มีตัวเดียวครับDragon Rogue ครับผม ได้5เอง Dragon Defender ครับอยากได้มากเลยตอนนี้ ได้10 20แล้วก็มา5นะครับโอ้โหนิดหน่อยมาก Dragon Golem นะครับมาแล้ว Dragon Golem ของเรานะครับ แฉ่งมาเลยทีเดียวนะครับมา ข้างล่างครับผมข้างล่างเรามาเอาของทางเซอรับบ้างเซอรับโรกมีชิ้นเดียวนะครับซื้อมาได้5เองนะครับทั้งที่มันให้เก็บตั้ง 2,500 นะครับ โอ้โห มาได้5อีกแล้วนะครับผม ต่อไปวิสาสสลับวิสาส5อีกแล้วโอ้โหทำบาปกูมากเลย5เนี่ย แหมเกรงใจกันนิดนึงเด้โอ้โหมึง5อีกแล้วเหรอ ต่อไปเป็นตัวใหม่ล่าสุดนะครับลูซาก้านะครับผม4กล่องได้จากการสุ่มของ อะไรนะ ของโมเวทนะครับโอเคชิ้นส่วนของลูซาก้านะครับของโรกนั่นเอง โกเรมนะครับ5อีกแล้ว10นะครับเป็นของวิซาร์ด ตัวนี้ของ Defender ครับผม10อีกแล้วนะครับหมดพอดีเลยต่อไปเป็นของโลกออกครับผมเป็นออกโลกนั่นเอง2ชิ้นครับผม20โอ้โหออกมันมาเยอะเว้ยออกมาดุเว้ย โอ้ เอาไปดูดิตัว Archer นะครับผม Archer Orc Archer 3กล่องรวดนะครับ40โอ้โหออกมาโหดจริงๆเว้ย40 15ครับโอเคครบ ออกวอลอดนะครับผม5เว้ยเฮ้อ10ด้วยอันสุดท้ายนะครับไม่น่าจะคิดเลยว่ามีกล่องนี้ด้วยนะครับผมกล่องสโนนั่นเอง <laughs> มายังไงกับเขาเนี่ยไม่รู้เรื่องเลยนะครับ ต่อไปจะเป็นใบเลือกนะครับผม ใบเลือกฟูลี่ครับผมใบเลือกชิ้นส่วนลองดูกันเลยนะครับ ชิ้นส่วนที่ผมจะเอาตอนนี้ผมต้องการฟูลี่ตัวไหนดีครับผม ผมมีของวิสาดไหมไม่มีวิสาดมีแต่ Archer กับตัว Rogue เนาะ งั้นผมจะเน้นไปทาง มันได้20ชิ้นอ่ะ อันไหนดีอ่ะตัวไหนดีสุดผมก็ไม่มั่นใจด้วย อ๋อไม่มั่นใจเลยงั้นขอเอาเป็นผมชอบ Warlord นะชอบ Warlord ของเขา เอาเลยครับ Warlord 20นะครับผม กดไปเลย Warlord 20เราเลือกในเรื่องนั้นไปเลยครับผม Warlord 20ก็20รัวๆนะครับ เซอร์รับครับเซอร์รับนี้ ไม่เอา Warlord ดีไหม แต่ว่า Warlord ของผมนี่เก็บมา200แล้วเข้าแต่ Warlord ลูกเดียวเลยกูอ่ะให้หมดเลย Warlord อ่ะ มาครบกูจะได้เท่ๆหน่อยอ่ะ ต่อไปสุ่มได้หมดใช่ไหมเนี่ย วีดับเบิล 4 ดาวที่ได้มาจากการที่เราไป ได้อะไรนะทำการกดเรียกวีรบุรุษเนาะในนั้นนะในกิจกรรมของเขานะมานี่ใบเรียก หมดเลยค่ะ <laughs> หมดเลย4ดาวหมดเลย ฮ่อไม่น่าถามดากอนมีแล้วลูซาก้า ไม่ขอ <laughs> ลูซาก้าไม่เอา ได้50ก็จริงกูไม่เอา กูจะเอาออก <laughs> ออกนี่กูจะเอาลงดีไหม เฮ้ยมัน160เว้ยมันจะเป็น200ใช่ปะ ออก มีออกกับซิลเวอร์วิงซิลเวอร์วิงไม่เคยได้ผมไม่เคยได้สักตัวเลยนะซิลเวอร์วิงอะ แต่ก็ยังอยากได้แค่ซิลเวอร์วิงนี้อยากได้แค่พวก เนี่ยพวกไอ้อะไร Archer กับพวก Defender หรือไม่ก็เป็นพวก ออกเลยแค่นั้นเองครับผมผมไม่รู้ว่าอยากได้อะไรปืน แต่ก็คีดีนะเอาเป็นออกกว่าครับผม กันบ้านไว้ก็ดีเหมือนกันนะ Orc เนี่ย Orc นะ เดี๋ยวอย่าเพิ่งเอาตัว Dragon ก่อน Dragon ก่อน Dragon ที่ผมต้องการนะครับ ตอนนี้คือตัวนี้ครับผม ตัวเดียวโดดๆเลยครับ ก็คือเป็น Defender นะครับ ตัวอื่นก็ต้องการเหมือนกันตัว Rogue นี่ไม่รู้นะ มันได้บ่อยมาก แต่ก็ต้องการเหมือนกันครับผม Rogue ต้องการน้อยกว่าตัวนี้ ตัวนี้จำเป็นมากกว่า วัวกระทิงครับบวกไฟธนูเราครับ Silver Wing Silver Wing เอาธนูก่อนครับผมธนู Archer ธนู Archer ส่วน Orc ก็ อย่างที่ว่ากันครับผมเอาตัวนี้ครับผม Orc Warlord นั่นเอง ง่ายๆเลยนะครับ มาเรามาเก็บตัวนี้ให้หมดกันดีกว่า แต่ว่า Orc Warlord นี้เอา Archer ก่อนดีกว่านี้ เอา Archer ให้มันได้เลยปะมามา Archer มา Archer มามามาอ่ะ มาเลย Archer Archer 400แล้วจ้ะ เมื่อไหร่กิจกรรมรีหอมันจะมานะ แล้วเราก็มาถึงจุดนี้นะครับ เราจะมา simple กันก่อนนะครับ ใช้ตัวหินเรียก3ดาวเนาะ นี่หินเรียก3ดาวนะครับ ไม่รู้ได้มายังไง ได้มาแล้วแหละ อ๋อ Beast Golem นะครับ เอาไปกินให้อร่อยเลย แล้วมา golem อันนี้ครับ golem 4ดาวนะครับ จะได้อะไรเอ่ย ดิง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  โอ้โห อยากลองให้ ครับ พวกอันนี้ก่อนเลยครับ นี่วู้ สุดยอด <laughs> เมื่อกี้บอกอยากได้อ่ะ มันก็อยากได้อยู่นะ แต่มันก็ เฮ้ย ไม่ได้ ไม่เคยได้ Silver Wing มาก่อนเลยว่ะ ได้แต่ Dragon น่ะ Silver Wing มันคีดีกว่า เราได้ Silver Wing Warlord ว่ะเฮ้ย ก็ดีนะเดี๋ยวค่อยปั้นดูนะครับ บางคนได้เยอะแล้วแหละ คนอื่นก็ได้เต็มหมดแล้ว กูได้ตัวแรกในชีวิตเลย Silver Wing <laughs> Snow Wizard มีแล้วครับ ต่อไปครับ เรามาสุ่มตัวนี้ครับ เปอร์เซ็นต์สูงอยู่ แต่ว่าเราไม่รู้ว่าจะได้อะไร กูว่ากูได้ขยะแน่ๆเลยงานนี้ โอ้โห จริงๆด้วย แม่พูดถึงบ่อย เดี๋ยวนี้มาหาบ่อยจัง Snow Defender เรานี่นะ โอ้วันนี้ได้มาเต็มที่เลยครับ ผมได้ สำหรับวันนี้นะครับ ก็มีเยอะมากครับ ทั้ง Dragon ทั้งบุซาก้า แล้วก็ได้อะไรอีกนะ ได้นี่ครับผม ตัว Silver Wing Warlord ทำไมต้องเป็น Warlord ตอนนี้ แต่ก็ไม่เป็นไร ได้ Warlord ก็ดีเหมือนกันดีครับผม นี่ก็จะเอา Archer ให้เราสักหน่อย เซ็งเป็ดเลยอะ เอาเป็นว่าสำหรับวันนี้นะครับผม ก็ต้องขอจบคลิปนี้ไว้เพียงเท่านี้นะครับ ใครที่เล่นอยู่ตอนนี้ครับผมก็รีบเล่นเลยนะครับ ตอนนี้มีโอกาสอะไรดีๆเยอะแยะครับผมกิจกรรมมาก็เยอะนะครับ แล้วก็รอได้ตัวดีๆไปก่อน เก็บไว้ก่อน เดี๋ยวรอปั้นนะครับ อย่าเพิ่งทำอะไรมากมายนะครับ สำหรับวันนี้ครับผม สวัสดีครับ